Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในเวลาเย็นๆมืดๆนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ตีแพ็คไปจนหมดแล้วนะครับก็เงินทองก็เก็บเรียบร้อยแล้วอ่ะข้อมูลลีกนะครับอย่าลืมนะครับว่าลีกที่จะเริ่มขึ้นก็จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มนะก็จะเป็นอ่าลีกสัตว์น้ำนะครับถามว่าสัตว์น้ำคือตัวอะไรก็คือพวกนี้ครับ <laughs> ก็ตีกันไปลีกที่แล้วนะครับอ่าตัวพี่ลีกที่แล้วก็ได้เมกาชิรอนมาแล้วนะครับ <laughs> ตัวอย่างสวยอะโอเคเดี๋ยวว่าจะซื้ออีกสักสองสามตัวนะครับดูจากลักษณะแล้วถ้าไม่ซื้ออีกสักสองสามตัวเนี่ยสงสัยจะสู้ยากนะอ่ะเราก็จะตีแย่งชิงอ่าเดี๋ยวตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตัวอะไรนะครับ มันก็คือปาโรมาของเรานั่นเอง อยู่ไหนวะ <laughs> อ่ะชื่อของมันก็มีชื่อว่า Optimosaurus นะครับอืมอย่าลืมไปตีแย่งชิงกันนะอ่าก็เป็นตัวเห็นน้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มามันสามารถไปไฮบริดกับไดโนเสาร์ได้นะพี่มันจะมากลายเป็น ไดโนเสาร์ขึ้นบกครึ่งน้ำที่แม่งโคตรแข็งแกร่งโดยเฉพาะมีเลือดมากที่สุดเลยนะครับที่มันบอก <laughs> ที่น้อง เอฟ ซี บอกไอ้เนี่ยที่มันบอกอะไรมั่วไปหมด <laughs> อ่ะมาวันนี้เราก็อ่า เย็นนี้ทำอะไรดีอะแนะนำไดโนเสาร์สักตัวแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เล่นไดโนเสาร์มายาวนานเลยโอ้โหเรียกว่าจิตใจมันไม่ได้อะมันไม่ได้เลยทีเดียวมันเกมไดโนเสาร์มันก็ต้องเล่นไดโนเสาร์นะครับอ่าผมจะเอาเป็นตัวไหนดีเดี๋ยว แนะนำสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเอาลูกรักเราเลยดีไหมอ่าที่ผมใช้บ่อยมากอ่ะอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับอ่า ICHTHYOSTEGA นะครับผมอืม <laughs> หรืออิชิตันของเรานั่นเองนะครับ ICHTHYOSTEGA <laughs> หัวแหลมเชียว <laughs> อ่าก็เป็นหนึ่งในตุ๊กแก จะเรียกตุ๊กแกไม่ได้ก็เหมือนซาลามันเดอร์เหมือนกันนะแต่ตาขี้โกงที่หายเป็นตุ๊กแกก็แล้วกันมึง <laughs> อ่ะมาไปดูร่างแรกของมันก่อนนะครับในร่างแรกของมันก็คือคล้ายตุ๊กแกบ้านเราไม่มีผิดนะครับอ่า แล้วก็เรียกว่าความขี้โกงมันมันมีในตัวดูดิตาล้าวไปหมด <laughs> ตาดำฉันไม่ค่อยได้นอนหลับพักผ่อนไงฮะเพราะกลางคืนฉันต้องออกหากินไงแล้วกลางวันพวกแกก็ให้ฉันมาสู้อะไรก็ไม่รู้ฉันเองไม่อยากสู้เลยอ่าไม่มีข้าวจะกินขอข้าวหน่อยได้ไหม <laughs> เออเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินอ่ามันก็ลักษณะก็เหมือนตุ๊กแกทั่วไปนะแต่ขาไม่ได้เป็นขาแบบไอ้นี่นะอ่าเป็นขาแบบปุ่มปุ่มแปะ <laughs> ก็จะเป็นขานิ้วแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กเลยทีเดียวแต่ว่ามีเล็บเห็นไหมมันแหลมนะครับ <laughs> อย่าดูถูกมันไม่ได้นะครับแล้วก็มีคมเขี้ยวที่ดูฟันออกมาข้างนอกเลยนะครับ หน้าตาไม่น่าคบอย่างยิ่ง <laughs> เออร่างสุดท้ายมองหน้าคบฝ่าเยอะเลยโอเคไปไปดูร่างที่สองของมันนะครับ ในร่างที่สองของมันมันก็มีสีน้ำตาลขึ้นนะครับอ่าจากสี standard นะก็ อืมจะว่ามันไม่น่ารักมันไม่น่าคบตรงลูกตาเท่านั้นแหละนอกนั้นก็โอเคนะครับอ่าลักษณะภายนอกก็ยังเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยผมลืมบอกไปมันมีสันเห็นไหมมันมีสันตรงกลางนะเหมือนกระดูกสันหลังนะอ่าแต่ว่าจะเป็นสัน ยังไงยังไม่เป็นสันคีบนะตอนนี้ยังเป็นสันเนื้ออยู่เห็นไหมอ่าแล้วดูที่ตูดมันหน่อยดูที่ตัวผู้ตัวเมีย <laughs> นะไม่ได้เลยช่องเรา มันพิจารณาจัดๆไอ้เรื่องพวกนี้ <laughs> ไหนดูหน่อยได้ตัวผู้ตัวเมียโอเค ไหนขอดูตูดหน่อย <laughs> อ่ะก็อืมมีความน่ารักขึ้นพอสมควรนะอ่าแล้วสีก็จิตจะดิ่งเรียกว่าฉุดฉาดขึ้นมานิดนึงนะตาเหลืองเอ้ยโอ้โหทำท่านอน เจ้าแจ่มจริงๆ <laughs> อ่ะไปดูในร่างที่สามของมันนะครับในร่างที่สามของมันนะครับเราก็เห็นได้ชัดว่าใต้ท้องมันเป็นสีขาวนะไม่มันแลบลิ้นหน่อยแบบไม่ใช่นะครับฟันนะครับ <laughs> ฟันออกมาเพียบเลยแล้วตาก็อุ้ยล้าวน้อยขึ้นนะหน้าเริ่มหล่อขึ้นทีเดียวเหมือนเหมือนเหมือนมันใส่หน้ากากแบ็กแมนอยู่ตลอดเวลาเห็นป่ะแบ็กแมนนะไอ้ตรงเบ้าตามจะดำนะครับ <laughs> ผมงงมากเลยใส่หน้ากากทำไมเบ้าตาดำวะแสดงว่าสงสัยมันต้องเอาสีไปแต้มนะ <laughs> นะแล้วเวลาถอดหน้ากากออกก็รู้ว่าสิว่าต้องมานั่งเช็ดขอบตาที่ว่าเอาสีแต้มไงโอเค อ่ะ เข้าเรื่องของเราดีฝ่านะครับมันก็จะเริ่มมีสีน้ำตาลเข้มบนกลางหลังนะครับแล้วก็ขีดคาดไปเต็มตัวเลยนะครับรูปร่างหน้าตาก็ยังคงน่ารักโอ้มึงน่ารักตอนนอนนี่แหละตอนอื่นไม่น่ารักเท่าไหร่ <laughs> เรียกว่านอนเหมือนหมาปักเลยทีเดียวอ่ะไปดูร่างที่สี่ของมันนะครับในร่างที่สี่มันโคตรจะเท่ใต้ท้องของมันก็เปลี่ยนกลายเป็นสีฟ้าอ่อนๆไปแล้วนะครับอ่าตาที่ล้าวก็ล้าวน้อยลงนะครับแล้วก็มีลายที่ คือตุ๊กแกดีๆนี่เองโหคิงกระปอมนี่แหละเป็นที่มาของอ่าชื่ออ่า playlist ของผมนะครับ <laughs> เพราะผมเห็นตัวนี้แหละทีแรกนี่แหละคือราชาของคิงกระปอม <laughs> โอเคก็ต้องเรียกว่ายังไงดีมีเขาเดียวอันทรงพลังนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยเฮ้ยแต่ว่าถ้าไม่ตายมันกระโดดกัดนะมันไม่ได้เอาเข่าเข้าไปฟิตนะ <laughs> ถ้าพูดกันตรงๆนะอ่าก็เป็นเข่าห่างเสือเรือนะครับซึ่ง ในเกมนี้จะมีแค่สองตัวเท่านั้นที่มีเขาห่างเสือเรือที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็คือร่างไฮบริดของมันนะครับแต่จะไปไฮบริดกับใครเดี๋ยวไปค่อยพูดพูดกันทีหลังนะครับก็ดูลักษณะภายนอกมันก็สันหลังมันก็มีครีบขึ้นมานะครับแล้วก็สีสันที่สวยงามนะครับรูปทรงก็ยังเหมือนเดิมนะยกเว้นหัว ให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะไปดูค่า status ของมันหน่อยนะครับมันก็มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับมีพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเป็นการ์ดสายน้ำที่แบบว่าโอ้โหครึ่งบกครึ่งน้ำที่แบบว่าสุดยอดในสาย Legendary นะมาระดับหนึ่งนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวล้มมาเยอะแล้วทีลงทีเล็กอะไรก็ล้มหมดนะครับ <laughs> แข็งแกร่งจัดๆเลยทีเดียวทั้งเลือดทั้งพลังโจมตีไม่ต้องพูดถึงเลย เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเออ full power เลยทีเดียว <laughs> อ่ะ ไปดูอ่ะอัตรา drop เงินยังเลยว่าลืมว่าอัตรา drop เงินอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กับเก้านะครับต่อห้าชั่วโมงโอ้โหห้าชั่วโมง เจ็ดหมื่น ให้เยอะมากเลยนะถ้าพูดกันตรงๆนะมีติดบ้านไว้ สักสิบห้าตัวเจ้าจำสุดๆมันจะสิบห้าได้ไงล่ะพี่มันได้แค่สิบสองเออ <laughs> มันได้แค่สิบสองอะอะไปดูร่างไฮบริดของมันหน่อยดีฝ่านะว่ามันสามารถไฮบริดกับใครได้นะครับแล้วมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนเวลามันไฮบริดออกมานะครับเออคึกคักเหมือนกันเนี่ยอ่าสายหัว <laughs> โอ้โอเคเลยอ่ะมันก็ไฮบริดกับอาราชาซอรัสนะครับก็จะกลายเป็นราชาเซกานะครับ <laughs> หรือราชาสเตกาก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยเจ้าเข่าเดียวพิฆาตนะครับราชาเข่าเดียว <laughs> โอ้โห ก็จะเป็นการ์ดทองวิบวับนะครับระดับแรกนะไม่ใช่เป็น การ์ดทองม่วงไม่วิบวับดิ <laughs> วิบวับมันเป็นระดับสองนะครับอ่าก็มีเลือดอยู่ ห้าพัน กับสี่สิบสี่นะครับพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะครับเรียกว่าเลือดก็เยอะพลังโจมตีก็เด่นนะครับโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวพยายามเปิดใน พี วี พี อยู่ก็ยังไม่ได้สักตัวนะ <laughs> เดี๋ยวกูบิดเองก็ได้ปะเถอะเอ้ยไม่ต้องเรื่องมาก <laughs> อ่ะวันนี้เราจะพาไปดูการต่อสู้ของมันนะครับว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหนเฮ้ยผมดูเริ่มดูอัตรา drop เงินเลยอะ อัตรา drop เงินอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับต่อแปดชั่วโมงช้าเหมือนกันนะแปดชั่วโมงได้ สามแสน เองแต่ว่าตัวมันเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเร็วมากอ่ะไปดูการต่อสู้ของมันดีฝ่านะครับการต่อสู้ของมันเดียวที่เดียวเลยที่มันจะสู้ได้ครับมี พี วี พี เท่านั้นนะเพราะว่าอย่างอื่นผมเล่นไปหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลืออะไรเลยทั้งนั้นเอ้ยหรือจะเล่นอันนี้ดีวะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ เนอะพอพระเอกหนุ่มของเรา แต่ยากว่าจะได้ กลัวไม่ได้ซัดไม่ตายเลยไม่ได้ซัดได้ซัดเล่นในนี้แหละปลดล็อกการ์ดวิบวับไปหนึ่งใบก่อนดีฝ่า <laughs> ไม่ได้ ไหนๆก็ได้ๆแล้วฉลองกันหน่อยปลดล็อกการ์ดวิบวับสักหนึ่งใบนะครับเออเราใส่ให้เต็มเลยเพราะวันนี้ไม่เล่นแล้วนะครับเอาอันนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆเดี๋ยวเอาน้ำไปลองสักตัวหนึ่ง เอาน้ำน้ำน้ำไม่ต้องเก่งมากก็ได้พูดเลย <laughs> ไม่ไม่ไม่ต้องไปเลือกเก่งเอาธรรมดาธรรมดาพอเชื่อผม <laughs> เอาธรรมดาพอเอาน้ำไปหนึ่งตัว เดี๋ยวมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเรากัดมันง่ำ โอเค แล้วก็เอามันไปหนึ่งตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้มันมีหลายตัวมากเลยนะเนี่ยผมได้มีสองตัวเลยทีเดียวก็เอาไว้ไฮบริดนะครับอ่ะเฮ้ยหมื่นดีแสนเดียวว่ะแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหุ่นน้อยจะจัดเลยอะลุย แล้วเราเอาน้ำมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยแต่ไม่ได้เพราะว่า <laughs> ยับให้มันเปลี่ยนเป็นไงเรียกว่ายับให้มันเปลี่ยนอะซึมนี่โดนไปหนึ่งตามเป็นไงจะเปลี่ยนไหม <laughs> แกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ตายนานเปลี่ยนทันใดนะครับโอเค เข้าทางสุดๆเฮ้ยมัน มึงเปลี่ยนอะไรของ <laughs> แกเปลี่ยนอะไรของแกเนี่ยฮะนี่ก็ทำบ้าอะไรเนี่ยโอเคอุ้ยก็ตัวตัวหลังมัน damage มันเยอะไงเออตัวที่จะปลดล็อกใช่ไหมเดี๋ยวดูสิใช่ไหม ใช่ว่าตัวที่จะปลดล็อกว่าไดโนอะไรอะไดโนชีรัสนะครับมา น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอดนะครับแล้วก็เหลือไว้สี่เลย <laughs> แกไม่กล้าทำอะไรฉันหรอกเพราะแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว ฉันแข็งแกร่งที่สุดไม่กล้าโจมตีว่าโอเค <laughs> ถ้ามันจะเปลี่ยนตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเขมือบมันให้หมดเลยนะผมจะป้องกันห้าแล้วกัน พี่ป้องกันเออป้องกันห้าแล้วกันแล้วเหลือไปสาม <laughs> หนาต่อให้แกมีแปดก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันแค่แข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะ <laughs> มาเลยแอกิโลดูครับ โอ้ยโจมตีหกเองใจไม่แน่วแน่พอโอเค เหลือไว้หนึ่งเพื่อ เพื่อเป็นเหยื่ออารมณ์ของฉันใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะโค่นแกอยู่นี่แหละ เอ่อตัวนี้เอาไม่เอาดีกว่าไม่ใช้ละใช้แค่ทีเดียวพอ <laughs> ตายซะเงียบ ตบไฟมือยังมีระเบียบเรียบร้อย เป็นคนแบบ พูดง่ายๆว่ามีมารยาทในการต่อสู้ <laughs> สี่ร้อย สี่ร้อยสิบสามตายแน่กู <laughs> ตายไหมไม่ตายนะครับยังอยู่ได้โหอมตะสุดๆอ่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวดีป่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวถือว่าไม่รังแกกันมาก อ่าเปลี่ยนตัวแล้วก็โจมตีต้องโจมตีไหม โจมตีไม่โจมตีฝ่าอ่าอ่าอ่าทำอย่างนี้นะครับโอเค นั่น เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวชัวร์ <laughs> มีเจ็ดแล้วว่า แต่เจ็ดล้มผมไม่ได้นะจากสภาพการนี้แล้วอ้าวถ้าเปลี่ยนตัวเนี่ยมีสิทธิ์นะครับเออโอเค โจมตีไม่โจมตีว่าหัวใจมันไม่แน่เลยใจมันไม่แน่วแน่พอ เออผมจะทำอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็เหลือไว้สามผมไม่ตายแน่นอนชัวร์ <laughs> เพราะมันต้องป้องกันไงอุ้ยมีแปดเอ้ยมีแปดผมตายนะเนี่ยมีสิทธิ์ตายสูง โอ้โจมตีเจ็ดไม่ตายแล้วโอ้โหเป็นบอทที่งูงีเง่าสุดที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมา <laughs> อย่างงี้กูก็ไม่ตายเลยไม่ตายสักตัวด้วยชิบหายแล้วมันก็พูดว่าชิบหายแล้ว พวกลื้อเล่นแล้วกันอ้วแย่เลย <laughs> มันเหลือหนึ่งใช่ไหมผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็เหลือไว้เพื่อนใช้ไม่ตายนะครับโอเค <laughs> ตายซะเงียบ ไอ้โจมตีไอ้พวกประเภทโจมตีไม่สุด มันก็เลยต้องหยุดอยู่ที่ตรงนี้ <laughs> มาเลย มีสี่ใช่ไหมกล้าโจมสี่ยังไม่กล้าโจมสี่อ่ะโอ้โหแต่ว่าพอกันทีเลิกแล้วเบื่อ <laughs> มาแล้วพระเอกของเราจัดการมันเลยอีชิตัน ตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวกัดเล็บของมันงับนี่นะกระชากไอ้นิ้วหลุดไปเลยเออโอ้ยเสียการทรงตัว ล้มลงไปหน้าฟาดพื้นตายซะงั้นน่ะ <laughs> เก่งจัดไปแล้วไอ้พวกบรรดาจิ้งจกตุ๊กแกโอ้โหปลดล็อกไดโนชิรัส <laughs> มันชื่อชีรัสด้วยป่ะชิกรัสด้วยป่ะเออก็โอเคอยู่ <laughs> ได้การ์ดทองแจ๋วแจ่มสุดๆวิบวับด้วยไม่ต้องไปสู้ให้มันเหนื่อย ชึมโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่ะโหดูเข้าคิวกัน นะรอคิวสโตเกอร์กันเต็มไปหมดเลยทีเดียวอ่ะใบนี้ผมเปิดได้มานะโอ้โหเปิดได้แบบรัวๆเลยตัวนี้ดันนาสุคัตนะครับอ่ะโอ้โหอยู่ตรงนี้เราก็วิ่งวนไปวนมาดูดิผมเปิดได้นี่ตัวที่สามแล้วนะจะบอกให้นะไม่ได้บิดมาด้วยอ่ะ พอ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 เลิกเลิกโอเว่นไปจัดการอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับเอาแบบสนุกสนานกลมๆกลมๆแค่นี้ก็พอนะ <laughs> ไม่ต้องไปเอาอะไรมากนะครับเออถือว่าเก็บเรี่ยวเก็บแรงเอาไว้เพื่อที่จะสู้ลีกต่อไปนะผมรู้สึกเหนื่อยล้ามากเลยที่ต้องเจอลีกน้ำอีกแล้วเรียกว่าสองลีกติดติดกันเลยเรียกว่าหูอะไรวะเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะอะไรวะเนี่ย <laughs> เรียกว่าไม่ให้เตรียมตัวกันเลยทีเดียวนะอ่าแต่ว่าเออจากข่าวที่แล้วผมก็ได้แบงค์คืนแล้วอะไรคืนแล้วนะครับเออ <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเอากันจริงๆนะเพราะว่าสัตว์น้ำผมก็พอได้อะพอได้อะแต่ว่ามันก็ลุ้นเหนื่อยอะ <laughs> อ่ะพอดีฝากนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย